สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ สอง กันยายน สองพันยี่สิบสอง กัน สำหรับยูโรนะครับ เมื่อวานนี้เราคุยกันไว้ว่าถ้าราคาเบรกลงมาใต้ area นี้นะครับ ก็คือ เอช วี เอ็น ของเมื่อวาน เมื่อวาน เอช วี เอ็น อยู่แถวนี้นะครับ วันนี้มันเลื่อนขึ้นไปนิดนึง แต่เมื่อวานนี้เราคุยกันไว้ว่า ถ้ามันเบรกลงมาใต้ เอช วี เอ็น เราน่าจะเห็น long liquidation เราน่าจะเห็น stop run นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้จริงๆ Trade Setup ค่อนข้าง basic มาก ราคาอยู่ที่ขอบบนของ balancing area อยู่ที่จุดที่เป็น good trade location สำหรับ seller นะครับ เพราะฉะนั้นข้างบนนี้เราจะหาแค่ short setup เท่านั้น เพราะฉะนั้นพอราคาขึ้นไปถึง pre market resistance zone แล้วก็เป็น V P O C ของเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ เรา short ที่นี่ได้เลย จากนั้นเราจะ scale out นะครับที่ initial support ซึ่ง initial support ของเมื่อวานนะครับ เราคุยกันไว้ว่า โอเค ถ้ามันหลุดเราจะเห็นว่ามัน test หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งแล้ว เราถึงรู้ว่าข้างล่างนี้มี stop loss ของ buyer วางอยู่นะครับ แล้วถ้ากลับมา test อีกทีหนึ่งเป็นรอบที่ ห้า โอกาสมันสูงมากที่มันจะเบรก แล้วถ้าเบรกเราจะเห็น stop run ถูกไหมครับ ก็ดูเราสามารถ scale out ที่นี่ได้นะครับ สังเกตดูพอมัน break initial support แล้วก็ เอช วี เอ็น ของเมื่อวานไหล หน้าตาแบบนี้แหละนะครับ เราเรียก stop run เพราะฉะนั้นเห็นแบบนี้ hold trade เอาไว้ก่อน เพราะ target หลักคือขอบล่างเลยของ balancing area ใหญ่นะครับ พอมาถึงที่นี่ปุ๊บก็ปิดเทรดในฝั่ง short ได้เลย ถ้าเทรดได้แบบนี้นะครับ short ที่นี่ stop loss วางที่นี่ เอาแค่ scale out ยังไม่ต้อง hold ทั้งหมด เราก็จะได้ประมาณสัก สี่จุดแปด R นะครับ ถ้า hold ได้ แล้วหลุดปุ๊บ อย่าเพิ่งออก เพราะว่ามันค่อนข้างไหลแน่ เนื่องจากว่า stop loss มันโดน run นะครับ สามารถถ้า hold ได้ถึงนี่ เราก็จะได้ประมาณ สิบ R trade setup แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ นะครับ โอเค พอลงมาถึงที่นี่ Technically สามารถเทรด long side ได้ แต่อย่าหวังว่าราคามันจะ reverse ทันทีทันใดนะครับทำไมถึงสามารถเทรด long side ได้ ก็เพราะว่า short term bias ของเราเป็น neutral เราเทรดได้ทั้งสองฝั่ง ถ้าราคานั้นอยู่ในจุดที่เป็น good trade location ที่ support zone นี้ก็คือขอบล่างของ balancing area เก้า วันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเทรด long side ได้ แต่เวลามันอาจจะมีเหลือไม่พอให้ราคานั้นขึ้นไปถึงด้านบน เพราะฉะนั้นสามารถใช้ฟิโบนัชชีวัดได้นะครับ เราออกมาสัก สามจุดแปด ดีที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเทรด long side กลับขึ้นมา Stop loss ใต้โซน เทรดนี้น่าจะได้น่าจะได้ประมาณสัก สอง R กว่า นะครับ ประมาณ สาม R สามารถได้อยู่ เพราะฉะนั้นเทรด setup เมื่อวานนี้ค่อนข้าง basic แล้วก็ตรงไปตรงมามากนะครับ โอเค มาสู่วันนี้ ตลาดลงมาสู่ขอบล่างของ balancing area เก้า วัน ถ้าราคาไม่สามารถ break down ลงไปใต้ balancing ได้ ที่นี่จะกลายเป็นจุดที่เป็น good trade location สำหรับ buyer นะครับ แต่ถ้าหาก buyer จะกลับเข้ามา active แล้วก็เราควรเห็นราคานั้น break initial resistance zone ของวันนี้ ถ้ามันติดอยู่ใต้ initial resistance zone ไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้สักที แล้วก็ balancing อยู่แถวๆนี้ จะเป็นสัญญาณไม่ดีสำหรับ buyer นะครับ เพราะ price action แบบนั้นก็คือ balancing อยู่ที่ขอบล่างของ balancing area เนี่ย มันเป็นสัญญาณบอกเราว่าโอกาสจะสูงมากขึ้นในการที่ราคานั้นจะ break down ลงมาใต้ balancing area นะครับ ซึ่งจะเป็น trend down ในระยะสั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหวังว่า buyer จะกลับเข้ามา active แล้วก็เราควรเห็นราคานั้นเบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance zone นะครับ โอเค นี่คือยูโรสำหรับ pound dollar นะครับ โอเค ไปดู trade setup กัน แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเราต้องหา short setup เป็นหลัก เพราะว่า short term bias เป็น bearish weekly monthly เป็น one time framing down ทั้งหมด seller full control market นะครับ โอเค ตอนที่ราคานั้นอยู่แถวๆนี้ สามารถ short ได้นะครับ เริ่มต้นได้เลยตั้งแต่ pre market resistance zone หรือใกล้ๆกับ yesterday V P O C นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา short ที่ pre market resistance นะครับ stop loss ควรวางไว้เหนือ yesterday V P O C ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ จะ scale out ที่นี่ก็ได้ที่ initial support ซึ่ง support ด้านล่างเราบอกแล้วนะครับว่าควรใช้เป็น target เท่านั้น ไม่ควรใช้เป็นการเข้าเทรด long side เนื่องจากว่า seller full control market เพราะฉะนั้นถ้า scale out ที่นี่ก็จะได้ประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ด R นะครับ แต่ก็ make sense ที่เราจะ hold trade เอาไว้ แล้วก็ออกประมาณสักเท่านี้ ทำไมถึงต้องออกแถวๆนี้นะครับ เพราะดู range potential average range คือ ร้อยยี่สิบเอ็ดถูกไหมครับ ถ้าเราวัด range ดูตั้งแต่ high of the day ลงไปถึงแถวนี้ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย ราคาจะวิ่งมาแล้วประมาณ ร้อยสิบสอง pip เห็นไหมครับ ถ้าลงมาถึงที่นี่จะเท่ากับ ร้อยยี่สิบ pip เพราะฉะนั้นดู average range เห็นไหมครับ มันเต็มละ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ลงไปถึง support zone อันล่างมีน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นลงมาถึงประมาณสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ average range ควรจะล็อก profit ทั้งหมดได้เลยนะครับ โอเค แต่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา short ใกล้ๆกับ yesterday V P O C เคสนี้ควรวาง stop loss เหนือ Initial Resistance Zone นะครับ ซึ่งถ้าหากว่า hold ได้ เทรดนี้ก็จะได้ประมาณสัก สองจุดหก R เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับความ aggressive ของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ถ้า aggressive มากหน่อย short pre market resistance stop loss ควรวางไว้เหนือ yesterday V P O C ถ้า aggressive น้อย เราอยากวาง stop loss ไกลนิดนึง เผื่อเอาไว้เป็น buffer ถูกไหมครับ แล้วเรา short ใกล้ๆกับ yesterday V P O C แบบเนี้ย reward to risk ratio ก็จะน้อยลงนะครับ โอเค แน่นอนอยู่แล้วเราจะไม่หา long trade setup เนื่องจากว่า seller full control market โอเค กลับไปดูวันนี้นะครับ ยังไงก็ตาม seller ยัง full control market อยู่ ตลาดยังมี pattern เป็น lower high แล้วก็ lower low อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสไปในการเทรด short side เป็นหลัก แล้วก็ระมัดระวังอย่างสูงในการเทรด long side support zone ด้านล่างๆ ควรใช้เป็น target ในการ short เท่านั้นนะครับ โอเค นี่คือปอนด์ดอลลาร์สำหรับทองคำนะครับ ไปดูtrade setup เมื่อวานกัน ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าต้อง short นะครับ เพราะว่า short term bias ของเราเป็น bearish นะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ราคานั้น pull back กลับขึ้นมาที่ initial resistance zone นะครับ ครั้งแรกยังไม่ถึงก็อาจจะยังไม่ต้อง short ก็ได้นะครับ แต่พอครั้งที่ สอง ก็ไม่ถึง แล้วเรามี reference point อยู่แล้ว ว่าสวิงนี้มัน swing high อยู่ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ short ที่นี่ได้เลย จากนั้น target คือ initial support เพราะฉะนั้นถ้า short เทรดนี้นะครับ stop loss วางไว้เหนือ initial resistance target คือ initial support นะครับ ก็จะได้ประมาณสัก ห้า โดยเฉพาะถ้าเราออกที่ naked V P O C นะครับ ก็จะได้ประมาณ ห้า ไม่ควร hold trade ต่อไปแล้ว โอกาสที่จะลงมาถึง support zone ด้านล่างก็มีน้อย เพราะอะไร เพราะเหมือนเดิม red potential นะครับ ลองวัดดู high of the day ลงมาสู่แถวนี้จะเห็นว่ามันวิ่งไปประมาณสัก สิบเก้า แล้ว ยี่สิบ แล้วเห็นไหมครับ ทั้งๆที่ average range มันอยู่ สิบเก้า แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นลงมาถึงที่นี่ออกนะครับ เพื่อ ห้า R โอเค ก็basic พอสมควร เนื่องจากว่าตลาดมันวิ่งตาม bias ซึ่งเป็น bearish นะครับ โอเค กลับมาสู่วันนี้ Market Context ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า Short Term Bias ยังคงเป็น bearish อยู่ ตลาดยังมี pattern เป็น lower high lower low อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ short จะถือว่ามีภาษีดีกว่า เพียงแต่ว่าจำเป็นต้องสังเกตนะครับ Weekly balance low เราอยู่นี่ weekly balance high อยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อวานนี้ เมื่อราคานั้นลงมาใกล้ๆกับ weekly balance low เราอาจจะเริ่มเห็น buyer กลับเข้ามา active เพราะว่า buyer ที่เทรด time frame ใหญ่นะครับ เขาจะเริ่มกลับมาพิจารณาแล้วว่าจะเข้าเทรด long side แถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า short term bias ของเราจะเป็น bearish แต่ถ้าเราจะ short ตอนที่ราคานั้นใกล้กับ weekly balance low เนี่ยจะดีกว่ามาก ถ้าเราเห็นราคานั้น pull back ลึกสักนิดนึง จริงๆ initial resistance zone ก็ยัง aggressive เกินไปด้วยซ้ำถ้าราคานั้นขึ้นไปถึงประมาณสัก resistance zone นี้ ซึ่งเป็น yesterday high น่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็อย่างที่บอกถ้าราคานั้นลงมาอีกรอบนึงถึง initial support หรือ break initial support ลงไปสู่ support zone นี้ต้องระมัดระวังละ เพราะมีโอกาสที่ buyer ใน time frame ที่ใหญ่กว่าจะกลับเข้ามา defend นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำโอเคสำหรับดาวโจนส์นะครับ เมื่อวานนี้เราไม่มีtrade setup ที่ดีมากพอในการเทรด เหตุผลก็เป็นเพราะว่า พอเข้าสู่ช่วง London Session ประมาณสักบ่ายสองอ่ะนะครับ ตั้งแต่ London Session ลงไปจนถึง ยู เอส Session เราจะเห็นว่าตลาดมันเบรกลงมาใต้ low ของเมื่อวานนี้แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย range potential ฝั่ง downside มันจึงไม่มีเหลือให้เราเทรดนะครับ แน่นอนว่าเราจะโฟกัสมาในการเทรด short side แต่ถ้ามันไม่ pull back กลับขึ้นมา โอกาสในการ short ก็จะไม่มีนะครับ เพราะต้องไม่ลืม time frame ใหญ่ monthly ยังไม่ได้ bearish ยังเป็นเพียงแค่ balance เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ pull back ให้เรา short เราก็ไม่มีโอกาสในการเทรดนะครับ แล้วส่วนฝั่ง long side ก็ไม่ควรเช่นเดียวกัน โอเค มาสู่วันนี้เนี่ย เราเริ่มเห็น buyer กลับเข้ามา active ก่อนที่ตลาด ยู เอส จะปิดเมื่อวานนี้นะครับ เราเห็น wide range bar สองสาม แท่งตรงนี้กลับขึ้นด้านบน แต่ก็ยังไม่สามารถ break high ของวันก่อนหน้าได้นะครับ เพราะฉะนั้น short term bias เราจะยังเป็น bearish อยู่เพียงแต่ว่าลดความร้อนแรงลงเป็นเพียงแค่ neutral bearish เท่านั้น ถ้าหากว่าที่นี่ initial support จะเป็น floor จะเป็นจุดต่ำสุดของ down move รอบนี้แล้ว แล้วก็เราควรเห็นราคานั้นเบรกแล้ว hold เหนือ initial resistance zone ถ้าสามารถทำได้ ดาวโจนส์น่าจะเริ่มมีเสถียรภาพแล้วก็กลับเข้าสู่ balancing phase ในเร็วๆนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามัน break high ของวันก่อนหน้าได้ด้วย ก็จะเป็นตัว confirm แต่ถ้าราคานั้นยังติดอยู่ใต้ initial resistance zone ไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้ เราน่าจะเริ่มเห็น seller กลับเข้ามา active นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเบรกลงไปใต้ pre market support ก็มีสิทธิ์ที่จะกลับลงไปถึง initial support หรืออาจจะลงไปทำ new low ก็ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ